ย เหม็นว่าหันยายก็นั่งถามเอาเลยล่ะ เป็นกันเป็นกันไว้ มันเสียกเปแล้ว
บรรยากาศแบบแลงๆค่ะพี่น้อง
นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่คือเชือกนะครับ ผมผูกคอนะครับ นี่ครับที่เขาบอกว่ามีขวดเหล้านะครับเหล้าหมดเลยไม่ได้ล้มนะครับท่านผู้ชม สาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ดวงวิญญาณอย่าทายถ้ำเลยเด้อครับ เดี๋ยวเราไปสอบถามพ่อลำด้วยกันนะท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีแม่
นั่งบอกเพิ่นเนาะ
ครับผมบอกเพิ่นก่อนเนาะพ่อเนาะค่อยๆคุยกันเนาะนะครับถือว่าเป็นการให้เกียรติดวงวิญญาณเพิ่น
ขออนุญาตเพิ่นเนาะ โมตัสสะวะโตโตโตโสโมสะนะโมสะโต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 โสโมสะโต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 โมสะโตโตโต
ขออนุญาตเพิ่นเนาะครับเนาะ
โอ้นี่ก็สิมาเว้าเรื่องฝันเรื่องหยังให้ฟังกันเนาะ
ครับ
มันก็ แนวคนก็บ่ค่อย <laughs> เว้าบ่ค่อยเก่งปานใด
ครับผม สาธุเด้อดวงวิญญาณขออนุญาตถ่ายทำนะครับ
นี่ล่ะจังว่าเอามาไว้แล้วมันเอาเรามาเส้นแล้วจังไดจังหมด
มีบ่พอ
ก็เลย
เรากวาดทั้งหลังนั่นบ่ครับพ่อ
นี่เรากลัวนี่ก็ เทเพิ่นก่อนละเทหยอดลงประมาณ 3-4 หยดนี่ล่ะ
โอ้
มันก็เลยเอาขวดตั้งไว้
ครับ
บัดก็เลยไปนั่งอยู่พุ่นเลยชวนมาเบิ่ง เราหมดบาดนี่
ครับ
ก็เลยว่าห่วย เลขห้าน้อยตัวเลขเล่าจังได๋เต็มๆเลย40เพิ่น บาด เมื่อยายสวยก็ว่าเบิ่งตกใจว่าไงเลยบ่ได้ขวมนี่
ตั้งท่านั้นเลยแม่นบ่ครับพ่อ
ตั้งท่านี่เลย
แต่ว่าเราเบิดขวด
เราหมดขวดแต่ว่าตกใจออกแน่นอนก็ออกอีหลีมั้งไง
เออ
เขาเจ้าก็ถือแซวๆที่มาหมู่บ้าน
ครับ
มา 6-7 คน
ครับ แสดงว่าเพิ่นหิวเหล้า
ถึงว่า ที่แม่น
เป็นผู้ชายและผู้หญิงครับ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
กับ29 ปี
29 ปีครับเชือกนี้มันมาจากเพิ่นว่ามาจากนครนายกนะครับ
จากนครนายก
เคสนี้ผูกคอเสียชีวิตนะท่านผู้ชมนะครับเราก็ได้บอกกล่าวดวงวิญญาณไปแล้วได้ยินข่าวว่างวดที่แล้วรัฐบาลไทย เกือบ3ตัวเลยบ่แม่นบ่
ครับเกี่ยว3ตัวเลย
ในการพ่อเป็นคนมาทำพิธีเองแม่นบ่ครับ
ครับก็มาเฮ็ดอยู่นี่ล่ะมาเฮ็ดอยู่นี่
ครับ
มันเป็นหวัดแรก
งวดแรกบ่ครับ
งวดแรกเลย ว่าเพิ่นจะให้3งวดงวดแรกเลย
เพิ่นสิให้3งวดแม่นบ่ครับ
เพิ่นจะให้3งวด
ตก3 งวดแล้วก็เอาไป
3งวดแล้วก็ไปเอาไปวัดที่ยายช่วยวัดทำบุญหา
โอ้
ครบ3งวดแล้วทำบุญหาเพิ่น
ถ้าผู้ใดมีโชคมีลาภก็
เนี่ยเสียกก็จังซี่แหละครับเนี่ยเสียก
อ๋อมันเป็นเชือก
ทำนี่แหละมันตัดมา
คล้ายๆสาย พอยกขึ้นสูงๆพ่อยกขึ้นสูงๆใกล้ๆ
สายเป สายเปดิ
ใกล้ๆพ่อ
สายเปละ สายเปนอนเนาะ
จ้ะปีนอน
ครับ
แข็งพอสมควร
โอ้ยมันคักแล้ว เรียกว่าเปิดออกมาโอ้ย เป็นว่าหันยายสวยบ่ทันได้เปิดยายสวยถือกินก่อน
อืม
ยายสวยก็โยนถิ่มเลยกองซ้ำพี่ โยนถิ่มปั๊บก็เลย
แม่เราสัมผัสได้แม่นบ่ครับ
แม่นบาดนี้ก็เลยไปจับมาเปิดเบิ่ง มาเปิดเบิ่งมาเปิดเบิ่งกองหน่อยโอ้มันเสียกตัวนี้ก็เลยเอามาไว้พี่ล่ะ
ครับ
ได้ไว้ทงหน้าพี่
เอาเข้าบ้านบ่ได้เลยบ่
อืม
ก็เพิ่นก็บ่ฮู้จักเนาะยายสวยบายแล้วสวยก็โยนถิ่มกับเฮียนเลยหน้าบ้านโยนถิ่มบนทาง
อืม
เลยเอามาแจไม่แจเบิ่งว่าเสียกตัวก็เลยเอามาพี่บัด
อ๋อ
แต่ว่าฝันก็ฝันดีครับเด้
หลังจากที่พ่อได้เลขตัวนี้แล้วพ่อฝันดีเลยบ่
อืม
เนี่ยฝันดีนี่ล่ะฝันเลขตัวนี้ว่ามันเลขตัวนี้เลยล่ะ
อืม
ขึ้นนี่
เพราะอันงวดก่อนที่ว่าเขา994บ่94บ่
เอาสิ
เพิ่นพอทำพิธีแบบใดครับนั่งขอแบบ
ก็นั่งถามมาเลยล่ะถามแล้ว
สื่อวิญญาณเลยแม่นบ่ครับ
แม่นแม่น
อืมนั่งถามมาเลย
ก็นั่งถามนั่งเพิ่นก็บอกปั๊บแล้วก็ บอกเขาเจ้าก็อยู่นี่สองคนหนึ่งครับ นี่หยังพ่อใหญ่เชียงคัน
อืมครับ
นั่นล่ะสำเล่าพร้อมเรื่องมาแรงว่าซั่น
เออ
ก็ออกเล่าเลย ออกเล่าก็ออกเลขใหญ่ต่ออีก
เออมันให้โชคอย่างคักเลยตัวนี้
เนี่ย <coughs> หมายเพราะว่าอยู่นี่มันอีหยัง หมายเลขอีหยังเพิ่น250มันออกไปแล้วนะ
หมายเป็นหมายเลขอิหยังครับพ่อ
อยู่ในนี่อยู่ในชื่อเพิ่นนี่
เลขชื่อบ่
มันออกไปแล้วนะ นี่ ชื่อปิยะ
อืมเดี๋ยวบ่ต้องเอานามสกุลเพิ่นเด้อครับขอสงวน
บ่นามสกุล
อืม
นี่
พศได้พ่อ
โอ้ฝาโลงเพิ่น150มันออกไปแล้ว
อืม
ฝาโลงฝาโลง
เลขฝาโลง
พศบ่ โอ้ยเศร้าพศก็2568นี่ล่ะ
บ่แม่นมันมื้อ
2568
ก็ปีนี้ปี68ปีเพิ่นตายนี่แม่น
เออปี68ได้ดิ
68เดะนี่
บ่
เอา
อันนี้เกิดตุลาหยัง2538บ่ตาบ่ค่อยดี
38 38
ปี38
38
เป็นเกิด2538
อืม
บ่ค่อยเห็นนะมันใส่แว่นตาใครเนี่ย
วันที่23
บ่ 29
เกิดวันที่ 23อายุ29ปี
เกิดวันที่ 23อายุ
เกิดวันที่ 23
เออ
29
แม่น
กุมภาพันธ์
พ.ศ. 2538
เลขฝาโลง150
แม่นมันออกไปแล้ว
อืม
นี่แหละมันเหลือตัวนี้แหละเหลือที่23นี่ดิ
ครับ
กับ29นี่ดิ นี่แหละผมก็คิดอยู่เด้ คิด
อันนี้
ว่าจังไดก็อยู่หั่นล่ะเลข
อืม
ว่าออกเลยล่ะ
ครับ
เพราะมันฝันดีนะ ฝันเต้นขึ้นเต้นลงเต้นขึ้นเต้นลง
อืม
อืม
เต้นลงแล้วก็ขึ้นมาอีกเต้นลงก็ขึ้นอยู่จังซี่ล่ะเต้น ไอ้ นั่นล่ะเลขตัวนั้นล่ะว่ามันออกเลยล่ะ
อืม
เพราะว่าไอ้สามงวดก็ได้มา
โอ้
บ่อยากเว้าเอาหลายตัวดอกครับ
เพิ่นสิให้3งวดซ้อนว่าติ
แต่ว่าตอนแรกกับเขาแล้ว
ตั้งแต่มาฮอดบ้านมื้อแรกนี่ความรู้สึกเป็นจั่งใดแหน่พ่อคนวนเวียนบ่อยู่แถวบ้านแถวหยังบ่ฮึเอามามื้อแรกก็เอามานาเลยบ่
นอนบ่หลับเลยแหล้วเอามาหน้าอยู่แต่ว่านอนบ่หลับทั้งผัวทั้งเมียเปลี่ยนกันลุกขึ้นลุกลง
โอ้คือในมื้อนั้นเอามาไว้นาแล้ว
ก็เอามาไว้หน้าเลยแต่ว่านอนบ่หลับ
แต่ว่านอนบ่หลับคือเก่า
บางก็มาบอกก็มันหางัวเนี่ยก็มาบอก
อืม
หาข้าวหาน้ำไม่กินกินข้าวกินน้ำเด้อลูกเอ้ยยงสันสิเด้ออยู่นี่ล่ะเบิ่งงัวเบิ่งควายให้เด้อว่าดอก
อืม บ่
เว้าไปนั่น ก็จังว่าใครเนี่ย <coughs> มันเพิ่นเอาเหล้ามานี่ที่มันเป็นตะไน
อืมเอา
เอาเหล้ามามันเป็นตะเงินแต่ว่าเรา ยาลงหน่อยๆมันเบิดเป็นขวดเนาะ
อืม
ก็เลยว่าบอกคนซื้อเหล้าทั้งวัน
เหล้า40
เหล้า 40ออกที่สุด
ออก40
140ออกก็ดากรถพร้อมเนาะ
อืม อ๋อทะเบียนรถพ่อพร้อมบ่
ดากมอเตอร์ไซค์ ดากมอเตอร์ไซค์ก็จอดไว้นี่ละ
อา
แล้วเขากันเว้าอยู่กันว่า40เหมือนเขาจะถือทั้ง11ทั้ง40 เซลเลย
อืม ใช้ขวดเหล้าเบิ่งได้บ่พ่อ FC ตั้งท่านอยู่เลยแม่นบ่
เบิ่งได้ขวดโอ้ยตั้งท่านี่เลยบ่มีขวมบ่มีหยัง
อืม
นี่ล่ะก็ว่าก็จับขึ้นมาเลย ที่แรกก้อนเสียวมากอะ ความฝันเนาะ
อืม
ฝันว่าเขาเจ้าอยากกินเหล้า40ล่ะแต่ว่า
อืม
บ่คิดพ้อเด้ความฝัน
ครับ
พอถ้าเพิ่นเอาเหล้ามาให้ปั๊บก็เลยจับขึ้นเห็น 40โอ้ยก็เลยว่าฝันเห็น
อืม
ผู้ไอ้ดำๆเท่าล่ะ
อืม
อยากกินเหล้าขาวเห็นว่า
ครับ
มานี่กักกับบ่มีก็เลยซื้อขวดน้อยมาให้มันก็มาเบิ่งมันเป็น40ก็เลยบอกคนว่าโอ้ยตำเหล้าได้เด้อนั่นน่ะมันก็เลยออกเลย
อืม
นี่ล่ะเหล้าขวดนี่ล่ะ
อืม
ความฝันน่ะ
เหลือเชื่อนะท่านผู้ชมนะครับถือว่าวิญญาณเฮี้ยน
อย่างมันบ่มีมันบ่ขวมบ่หยังนี่ตั้งสองหลอกเฉย
อืม
มันบ่เคยบอกบ่ได้เนาะ
เฮ็ดแบบจังซี่เลยก็บ่โดนเด้
เฮ้ยบ่โดนมันบ่พ่อตั้งไว้บ่โดนมันบ่
นั่งเฝ้าอยู่แม่นบ่มันก็นั่งเฝ้าอยู่แม่นบ่
บ่โดน ก็ บ่ถ้ามันขี่รถไปฮอดหนทางยายสวยก็เอิ้นเลย
อืม
บัดนี้พอก็ย่างมาเบิ่งขวดเหล้า มาเบิ่งบัดนี้ก็เอิ้นยายสวยว่าบัดยายสวยมาเบิ่งที่มันขนคิงลุกหยาบๆเรานี่มันเหลือเพียงนี้ล่ะมาจับขึ้นเบิ่งที่มันบ่มีที่บัดนี้
อืม เออ
ยายสวยก็โอ้ยยายสวยไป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 ยายสวยว่า <laughs> ผมบ่เคยเห็นจักเที่ย
อืม
มันก็ออกอีหลีบัดนี้เด็ก
ครับ
ตรงๆเลยมึงไง
แสดงว่าเราได้กินเนาะ ได้กินแล้วก็ให้โชคดี
บัดนี้พ่อมีความฝันว่าจั่งใดนะครับนี่หลังจากที่ทำพิธีหลังจากที่รัฐบาลไทยเราออกไปแล้ววันที่1เมื่อกี้นี่ก็ได้ไป94เนาะครับเนาะ
นั่นล่ะ แม่น
หลังจากเลขออกฝันอีกบ่พ่อถือว่าเป็นงวดที่2 ของเพิ่น
ตอนนี้ล่ะฝันก็ฝันว่า มันมาวนเวียนนี่แหละก็ยังอยู่นี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าเด็กน้อยมันมาเต้นขึ้นคอบัดนี้
เต้นขึ้นคอพ่อบ่
เต้นขึ้นคอก็เลยเต้นขึ้นเต้นลงสิมันก็บ่ตกเด้ยังหัวแฮนๆเฉยอยู่
อืม ครับ
มันก็เต้นขึ้นผ้าเต้นนะ
อา
เต้นขึ้นก็เต้นลงเต้นขึ้นเต้นลงว่าเลขตัวนี้เลยตรงๆเลยดิ
อืม เต้นขึ้นขึ้นลงๆบ่
นี่อยู่นี่ล่ะเด็ก
อืม
ว่ามันออกเลยล่ะ
วันอายุพ่อเท่าใดคะพ่อ
60ยังวะ
เพราะว่าเด็กน้อย
เด็กน้อยขึ้นคอว่าติ
อีข้อเด้เป็นหนึ่ง
พ่อ น้อย
มันเต้น
เด็กน้อยขึ้นเพิ่นสิขึ้นแต้มหนึ่ง
สิแม่นตัว <laughs> มันขี่ข้อเต้นไปไกลเด้เต้นไปก็ยังบ่ตกเด้
เนาะ
อืม
ก็จับหัวสิเต้น ไปน้ำเต้นน้ำมันเลย
ครับ
เต้นขึ้นมันก็ขี่หัวของหมออย่าง
อืม
ก็สิว่าฝันดีโอ้ยเรียกเขาอีกตัวนี้มัน
โอ้ถ้าเขาอีกงวดนี้ก็จะได้เป็นงวดที่2
แม่น
ครบ3งวดปุ๊บก็คือสิเอาเชือกนี่ไปเอาไปวัดเลยแม่นบ่พ่อ
บอกเพิ่นแล้วว่าสิไปทำบุญ
ทำบุญหาให้เลย
ก็บ่ค่อยเก่งปานใดแต่ว่าเอามาเอาแต่เอาเสียงนี่มามันสิบ่แปลกกี่หรอก
อืม
คันบ่บอกแล้วว่าให้เบิ่งงัวเบิ่งควายเด้อสิไปอยู่บ้านอยู่ช่องน่ะก็เงียบดีนะ
อืม
คันบ่บอกว่าหยังก็เป็นนอนก็บ่หลับทั้งผัวทั้งเมีย
เพิ่นก็สิต่างถิ่นเนาะพ่อเนาะเอาเพิ่นเอาไว้จั่งใดเพิ่นก็สิ
มาต่างถิ่นเนาะ
แม่น
ว่าเนาะ มาแบบบ่
ยายสวยบ่ถ้า เอาลงจากรถปั๊บ แล้วบายปั๊บสิแล้วก็โยนถิ่มเลย
อืม
ท่านหูจักว่ากองอีหยังโอ้ยน่าสิเบิ่งก่อนแล้วบ่เบิ่งเลยว่ามันแม่นขึ้นมาอย่างคักเลยมันว่า
เฮ็ดจั่งใดกินก็คือโยนเลย
โยนถิ่มเลยเลย
อืม
มันสองชั้นสามชั้นเลย
ครับ
มันเอากระดาษห่อข้างในแล้วก็ห่อข้างนอกอีกกองนี้อยู่ในหมดเลย
ครับ
ล่างซ้ำพี่
แสดงว่า พ่อบ่อยาก
เขาก็ห่อใส่ล่างมาเพิ่นเอาหมากไม้ใส่ข้างในมาตัวนี้ก็อยู่ใน
อืม
เราก็ยังถือกินถือหยังเราก็โยนถิ่มเลยมันไปแจเบิ่งมันสองชั้นสามชั้นนี่จังมาพอ
คือว่าง่ายๆว่าพ่อกับแม่นี่เป็นคนที่มีเขาเอิ้นว่ามีเซนส์แล้วก็มีองค์อยู่นำเพิ่นเนาะ
เสร็จ
ไว้ถ้าถือกินแล้วก็ เอามาพี่เลย
ถ้าแม่น คนธรรมดานี่บ่กล้าเอาไว้เนาะครับ
แต่ว่าสงสัยแต่เหล้า
แม่
ใส่ให้ว่าได้จังไดบ่ยังบ่หยุดเลยบ่
เป็นไปได้จังไดวะ
โอ้ยยายสวยจนหยาดยังบ่ยังบ่ปิดเลย
อืม
เอากับเทเทให้เพิ่นกินจังซี่เนาะจอกจอกจอกสองสามเที่ยวนี่ล่ะ
อืม ครับ
มันก็ตั้งไว้เลยตั้งมาเน็กๆลงสิเลยนี่
อืม
เน็กๆเปิดไปนั่งอยู่พุ่นข้าวเดียวอันนั้น มันก็ขี่รถไปฮอด
ตกวาบเลย
ยายสวยก็เอิ้นมาเบิ่งมาเบิ่งอันนี้คันบ่เที่ยวเพิ่นว่า มาเบิ่งบัดนี้เอิ้นยายสวยมามายกขวดให้เบิ่งโอ้
แสดงว่าผีกินเหล้า
ถึงว่า
แสดงว่าเรา
โอ้ยยอมยังว่าตกใจโอ้ยชิงลูกหยาบเลยแล้ว
อืม
40นี่ออกแน่นอนเลยเล่าออกเลยตรงเนี้ยโอ้ พระเจ้าถือผู้หลายบาทอยู่บัด
อืม
พระเจ้ามาสี่หาคนไป วัน
ตัวนี้จะเป็นเลขฝันของพ่อเนาะใส่เลขฝาโลงเพิ่นนำบ่พี่
เออเลขฝัน ใส่ที่เหรอ
ใส่ที่หลังใส่
ใส่เลขฝาโลงเพิ่นนำนะ
มันจำนอง
อายุแล้วก็เลขฝาโลงแต่ว่าตัวนี้เป็นเลขฝันพ่อ
แม่นนี่เลขฝันแต่ว่าเขาเลยล่ะเลขเนี่ย
มันเลขที่พ่อนั่ง
ตัวนี้เลขฝัน
นี่เลขฝัน
เลขฝันฝันต่องวดเลยแม่นบ่พ่อตัวนี้
เอ้นี่ฝันต่องวดเลย
อืม
ฝันเกี่ยวกับนี่แหละ
อืม
ต่องวดเลย
ฝันต่องวดนะครับผม
นี่คันมันอวยหัวขึ้นมันก็ลงตัวเดียวกับเท่านั้นเลยก็อายุเขานะ
อืมอายุ29ปี
แม่น
เออแม่นๆครับ อายุ29ปีตัวนี้พ่อฝันเห็นเด็กน้อยเนาะ
ว่า มันถือแล้วเต้นขึ้นเต้นลงแบบนี้ เนี่ย
อ้าว ที่พ่อฝันมันตรงกันเลย
จังว่าอะไรนั่น
นี่เด็
เขาเกิด23
มันเกิดวันที่23เลย
เออนั่นล่ะจังว่าน่ะมันถือเขาได้เลย
วันนี้อายุวัน29มันก็26
แม่น
26 29
ถือแล้วยังว่า
23
เลขถือแล้วนั่นคนชิงลูกยาวลงไปแต่ว่า
ขอให้เขาปังๆนะครับเด้อนะครับผมเพราะว่าหลังจากที่ครบ3งวดแล้วนะครับพ่อลำนะครับผม กับแม่นี่เสียวเสือกไปไหว้ไปวัดแล้วก็จะทำบุญนำเพื่อ FC อยากร่วมทำบุญให้เพิ่นเนาะเพื่อเพิ่นได้มีโชคมีลาภนะครับผมตัวนี้เป็นเลขอันนี้เนาะพ่อเนาะ
นี่มันคือ
อายุ29ปีนะครับผมเกิดวันที่23นะครับพ.ศ. 2538นะครับ
ว่าเลขมันว่ามันถือละจังได๋ก็เขาแน่นอนเลย
จำกันเลยเนาะ มาแต่ไกลไปนี่มันก็สิให้โชคตัวเนาะ
แม่น
เลย
เลยแล้ว
นะครับ FC ก็สิได้ซอยกันคนละเล็กละน้อยเนาะเพื่อมีโชคมีลาภก็สิซอยกันนะครับผมว่าจะเป็นการซื้อพวกสังฆทานสังหยังเนาะนะครับเขาอาจสิร่วมกันสมทบกับพ่อล้ำก็ได้นะครับคนละ5 บาท10 บาทหรือว่าแล้วแต่ FC แล้วแต่ศรัทธานะครับเนี่ยขอให้ได้โชคขอให้มีโชคก่อนนะครับ
บ่อยากเว้าดอกมัน
ยกเชือกขึ้นมาใหม่เบิ่งแล้วพ่อ FC ได้เบิ่งก่อนเพื่อผู้เข้ามารุ่นนี้เป็นจังได๋เสือกอ๋อ
นี่เนาะเสีย
นี่ครับเชือก
ห้อยดำๆคือหยัง
บ่อนหัดแล้ว
โอ้
มันถือมันก็ บ่อนหัดที่บ่อนดำๆพี่มันหัดฮอดพี่
ร้านเขาแก่
เป็นกันเป็นกันไว้
โอ้ย